สวัสดีครับ พบกับประกันพลิกชีวิตนะครับ วันนี้จะมาให้ความรู้นะครับ เรื่องประกันอุบัติเหตุของบริษัทอาริอันนะครับสำหรับผมนะครับเภสัชกรวิสิตเหมาะทองนะครับ ผู้จัดการหน่วยเสริมทรัพย์หนึ่งวิสิตนะครับผมวันนี้จะมาแนะนำเรื่องประกันอุบัติเหตุนะครับ ประกันอุบัติเหตุก็คือว่าพูดกันก่อนนะครับ รู้จักกันก่อนอุบัติเหตุก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นจากปัจจัยภายนอกนะครับ อย่างเฉียบพลันนะครับผมอย่างเช่นอ่ะ เราปอกผลไม้อยู่มีดบาดก็เป็นอุบัติเหตุนะครับ ขับรถอ่ามอไซค์แล้วก็ รถล้มก็เป็นอุบัติเหตุ รถชนก็อุบัติเหตุประมาณนี้นะครับสำหรับประกันอุบัติเหตุเนี่ยในของอาริอันเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นอุบัติเหตุอหนึ่งอสองอสามนะครับซึ่งความแตกต่างของอหนึ่งอสองอสามก็คือว่าอสามก่อนก็คือคุ้มครองกรณีที่แบบเสียชีวิตเท่านั้น ถ้าเป็นอสองก็คือคุ้มครองเสียชีวิตกับสูญเสียอวัยวะ แต่ถ้าเป็นอหนึ่งก็คือจะคุ้มครองกว้างกว่าก็คือสูญเสียชีวิตสูญเสียอวัยวะนะครับแล้วก็ทุพพลภาค แล้วก็พวกชดเชยรายได้ให้ด้วยนะครับ ดังนั้นเวลาทำเนี่ยครับเลือกทำเฉพาะอหนึ่งอย่างเดียวเลยนะครับก็จะกว้างกว่าถูกไหมครับอ่าทีนี้นะครับผมจะมาเขาเรียกว่าอะไรแนะนำก่อนนะครับว่าสำหรับ สัญญาหลักนะฮะเราต้องซื้อก่อนนะครับสำหรับอุบัติเหตุเนี่ยเป็นสัญญาเพิ่มเติมที่ต้องซื้อนะครับ เริ่มต้นนะครับก็ หนึ่งแสน บาทนะครับถ้าอาชีพก็จะแบ่งอาชีพด้วยเป็นขั้นหนึ่งขั้นสองขั้นสามตามความเสี่ยง สมมุติว่าเป็นอาชีพขั้นหนึ่งก่อน หนึ่งแสน บาทเนี่ยก็คือจ่ายห้าร้อยบาทนะครับไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่นะฮะเพศไหนก็ ราคาเท่ากันห้าร้อยนะครับแล้วสามารถซื้อสูงสุดได้ถึงหกล้านนะฮะหกล้านก็ถ้าขั้นหนึ่งก็จะอยู่ที่ ประมาณ สามหมื่น บาทนะครับผมประมาณนี้นะเดี๋ยวผมจะให้ดูตารางอีกทีนึงทีเนี้ยเรามาดูผลประโยชน์กันนะครับว่ามันได้อะไรบ้างนะครับสำหรับเอาเริ่มต้นสมมติว่าผมซื้อสัญญาหลัก หนึ่งแสน นะครับผมแล้วก็สัญญาอุบัติเหตุเนี่ยมันได้สามเท่าของสัญญาหลักก็คือซื้อสัญญาอุบัติเหตุได้วงเงิน สามแสน บาทนะครับอ่ะลองดูเลยนะครับก็คือผลประโยชน์ที่จะได้รับนะครับผมก็คือค่าชดเชย บาดเจ็บต้องรักษาตัวในโรงพยาบาลนะครับจะได้ค่าชดเชยสัปดาห์ละหกร้อยบาทบาดเจ็บไม่สามารถทำงานได้ก็คือต้องแอดมิดนะได้ต่อสัปดาห์นะต้องเขาคิดเป็นสัปดาห์นะครับสัปดาห์ละ สองพันหนึ่งร้อย บาทบาดเจ็บพอทำงานได้ก็คือหมายความว่าโดนมีดบาดแบบเนี้ยหรืออะไรประมาณนี้แหละก็เอาไปรองแพทย์เคลมออนไลน์ที่เคยทำคลิปไว้แล้วนะก็ได้ครั้งละเก้าร้อยบาทนะครับทีนี้ ทุพพลภาพสิ้นเชิงชดเชยปีละ สามหมื่น บาทกรณีสูญเสียอวัยวะนะครับถ้าเป็นสูญเสียมือกับเท้าสายตาตั้งแต่สองแห่งหรือทั้งสองข้างก็คือจะได้ สามแสน คือได้เต็มเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็สูญเสียมือสายตาข้างในข้างหนึ่งก็จะได้อยู่ที่ประมาณ แสนแปด ก็จะมีเรทอยู่นะรู้สึกจะเป็น ศูนย์จุดหก นะครับแล้วก็สูญเสียนิ้วหัวแม่มือนิ้วชี้ของมือข้างในข้างเดียวกันมือใดมือหนึ่งก็ เจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับแล้วก็ค่ารักษาพยาบาลในส่วนของโรคกลัวน้ำและวัคซีนก็คือวัคซีนอย่างเช่นโดนแมวกัดหมากัดจะได้เฉพาะครั้งแรกนะครับก็คือได้ สามพัน บาทแต่ถ้าเกิดว่าครั้งถัดไปก็คือไปฉีดปกติเราก็ได้เคลมเป็นอุบัติเหตุที่บาดเจ็บสามารถพอทำงานได้เราสามารถเคลมออนไลน์ได้นะครับทีนี้ผมจะให้เปรียบเทียบนะครับถ้าอันนี้คือสูงสุดสูงสุดก็คือจะได้วงเงินหกล้านบาทนะครับผมกรณีตายก็คือได้หกล้านเพิ่มเข้ามานะครับจ่ายปีละ สามหมื่น บาทนะเนี่ยผลประโยชน์ก็จะคูณทวีคูณไปเลยตรงนี้จะเป็นสัดส่วนคงที่นะครับผมส่วนอ่ะอย่างเช่นยกตัวอย่างเลยนะหกล้านบาทก็จะได้ บาดเจ็บต้องรักษาตัวในในโรงพยาบาลก็จะได้ หมื่นสองพัน บาดเจ็บไม่สามารถทำงานได้ admit ได้สัปดาห์ละ สี่หมื่นสองพัน บาดเจ็บพอทำงานได้ได้ครั้งละ หมื่นแปดพัน นึกออกไหมโดนมีดบาดครั้งหนึ่งก็ได้ หมื่นแปดพัน ขอใบรับรองแพทย์มาเนาะแล้วก็อย่างอื่นก็ วงเงิน หกแสน ทุพพลภาพ หกแสน เนาะแล้วก็สูญเสียมือเท้า สายตาทั้งสองแห่งหรือ ทั้งสองข้างนะครับผมก็ได้หกล้านได้เต็มจำนวนเลยนะฮะอันนี้ก็เหมือนกัน ก็ตามสัดส่วนตรงนี้เลยครับที่พูดไปนะฮะดังนั้นการทำประกันอุบัติเหตุเนี่ยก็เป็นอะไรที่ป้องกันความเสี่ยงที่เกิดไม่เกิดไม่คาดคิดกับเราเหมือนกันนะครับอย่างน้อยเราเกิดอุบัติเหตุขั้นรุนแรงไม่สามารถทำงานได้นะครับเกิดทุพพลภาพขึ้นมาเนี่ยการประกอบอาชีพของเราก็ทำไม่ได้ดังนั้นผมแนะนำให้ทำในวงเงินที่แบบเออสูงก็ยิ่งดีนะครับเริ่มต้นตั้งแต่แบบ อ่าหนึ่งแสนจนยาวจนถึงแบบหกล้านเลยนะครับตามกำลังของเรานะครับผมก็สำหรับใครที่ต้องการประกันอุบัติเหตุก็สามารถทักมาสอบถามกันได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ครับสวัสดีครับ